พ่อเป็นเครียด ลูกสาวสามคน หน้าตาดีแต่ไม่อยากแต่งงาน ในเมืองจิ้วเจียง มณฑลเจียงซีที่ประเทศจีน คุณพ่อวัยกลางคนท่านหนึ่ง ได้โพสต์ระบายว่าเขามีลูกสาวนะครับทั้งหมด สี่ คน แต่มีเพียงแค่คนเดียวนะครับที่ได้แต่งงาน ส่วนอีก สาม คนนั้นนะครับยังอยู่เป็นโสด ทั้งๆที่หน้าตาดีและหุ่นก็ดี แต่ไม่มีใครอยากแต่งงานเลยสักคน โดยคนโตนะครับมีอายุ ยี่สิบเก้า ปี และอีก สอง คนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทั้ง สาม คนต่างมีอาชีพเป็นคุณครู แถมยังวางแผนอยู่เป็นโสดไปจนวาระสุดท้าย เพราะว่ามีเงินบำนาญอยู่แล้ว ต่อให้ไม่ได้แต่งงาน พวกเธอนะครับก็แน่ใจว่าจะสามารถอาศัยอยู่ในบ้านพักคนชราด้วยกันได้ เรื่องนี้นะครับทำเอาคุณพ่อหัวจะปวดเลยนะครับ และก็แม่ก็เริ่มกังวลนะครับ เพราะพวกเธอพอเลิกงานมานะครับ ก็เอาแต่เล่นกับสุนัข แทบจะไม่พูดถึงการแต่งงานด้วยซ้ำ ซึ่งคุณพ่อนะครับจึงทำได้แต่เพียงโพสต์ระบายออกมา